วันนี้จะมาบอก ห้า เคล็ดลับลดไขมันปั้นหุ่นลีน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าหุ่นลีนคืออะไร หุ่นลีนก็คือคนที่มีรูปร่างสมส่วน ไม่มีไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย หรือมีไขมันต่ำ คนที่กล้ามเนื้อลีนจะมีลักษณะหุ่นที่ดู firm กระชับ หน้าท้องแบนราบ เห็นกล้ามหน้าท้องชัด ปัจจัยสำคัญในการลีนกล้ามเนื้อก็คือการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย โดยที่สูญเสียมวลกล้ามเนื้อน้อยที่สุด เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ กินให้น้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ การลดไขมันให้ได้ผลจำเป็นที่จะต้องควบคุมปริมาณพลังงานที่ได้รับในแต่ละวันให้น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการ เพราะถ้าหากเราได้รับพลังงานเกินกว่าที่ร่างกายจะเผาผลาญ มันจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง แขน ขา ทำให้ร่างกายดูไม่กระชับแล้วก็ไม่ firm นะคะ ข้อที่สองนะคะ cardio ควบคู่ weight training สำหรับคนที่ต้องการ lean กล้ามเนื้อ การออกกำลังกายอย่างแรกที่ต้องเน้นควรทำเลยก็คือการ weight training หรือการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้านเพื่อเพิ่มระบบการเผาผลาญของร่างกาย แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดี แนะนำให้ weight training อย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ สลับกับการออกกำลังกายในรูปแบบ cardio นะคะ จะทำให้ลดไขมันและเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นข้อที่สามนะคะ ดื่มน้ำให้มากขึ้น การดื่มน้ำไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวพรรณหรือระบบขับถ่าย แต่ยังช่วยลดปริมาณไขมันในร่างกาย เพราะน้ำจะปรับอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง แล้วก็ดึงไขมันที่สะสมอยู่มาใช้ ทำให้มีการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น และก็ช่วยให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรดื่มน้ำขั้นต่ำนะคะ อย่างน้อยวันละแปดแก้วหรือมากกว่านั้น ข้อที่สี่รับประทานโปรตีนให้เพียงพอในทุกมื้ออาหาร โปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อ ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ร่างกายของคนเราต้องการโปรตีนอย่างน้อย หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง กรัมต่อวัน แต่ถ้าคนที่ออกกำลังกายควรได้รับโปรตีนประมาณ สองถึงสาม กรัมต่อน้ำหนักตัวมากกว่าคนปกติทั่วไป สองถึงสาม เท่า ข้อที่ห้านะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่ต้องการลดไขมัน แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะมีผลทำให้ระดับการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อลดลง เสี่ยงต่อการที่กล้ามเนื้อจะถูกสลายไป แล้วก็ยังมีปริมาณไขมันอิ่มตัวด้วย แคลอรี่สูงที่อาจจะเปลี่ยนกล้ามเนื้อให้เป็นไขมันสะสมแทนก็ได้นะคะ